ถ้าไม่มีถ้าไม่มีข้อผูกพันกันมาเนี่ย เราจะไม่มีทางเจอกัน ทุกคนนึกภาพนะ ชมบ้านอยู่พัทยาเนี่ยจ้ะ อ่ะมันเป็นบ้านติดทะเล มีบ้านที่อยู่ริมทะเลเนี่ยตั้งหลายหลัง ที่จริงเขาไปแวะที่บ้านไหนก็ได้ แต่ทำไมเขาผ่านบ้านทุกบ้านทุกบ้านมา แต่เขามาแวะที่บ้านเรา เออหมาบางตัวเนี่ย อย่างทวีลาภเนี่ยเคาะประตูจ้ะ <laughs> เอาจริงๆ อ่า เคาะประตูจ้ะ เคาะป๊อกป๊อกป๊อกเลยเนี่ย คือยกขาเคาะประตูเลย อ่า ทวีลาภนะ ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวชมไปหาหาดูภาพก่อน ถ้ามีนี่อาจจะเอาภาพมามาลง อ่า ให้ให้ให้เพื่อนได้ดูว่า อ๋อ อ่า ทวีลาภตัวนี้นะ จอร์จตัวนี้ อ่า คือจอร์จนี่ เป็นหมาตัวแรกที่รับเลี้ยงจ้ะ เพราะว่าไม่ไม่ได้คิดว่าเราถ้าอยู่ในเมืองเนี่ย ถ้าเราจะต้องมาเลี้ยงหมา เราก็กลัวมันไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่น ก็จะไม่ค่อยจะจะไม่ค่อยเลี้ยง แล้วก็อยู่ตรงนั้นน่ะหมาหมาจรริมทะเลเนี่ยสองสามร้อยตัว อ่า หมาจรริมทะเลนะ มีสองสามร้อยตัวจ้ะเฉพาะในละแวกนั้น อ่าแต่ทำไมต้องมีตัวนู้ตัวนี้ตัวนั้นขึ้นมา เออประมาณนี้เราได้แล้วเราได้อุปการะเขาเราได้ดูแลเขานี่แหละทุกคนมันก็จะเป็นประมาณนี้ พอพออันนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวไว้วันไหนวันหนึ่งเนี่ยมีจังหวะชมจะจะเล่าให้ อาจจะเล่าเพื่อให้เป็นคลิปแล้วก็เก็บเอาไว้ในนี้ แล้ววันหนึ่งเราย้อนกลับมา อ่าย้อนกลับมาดูเนี่ย ชมมีความสุขเนาะเวลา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 เราได้ฟังไลฟ์สดของตัวเอง เพราะว่ามันผ่านผ่านช่วงเวลาแบบว่า โอ้ อันนี้ของปีที่แล้ว อ่าอู้อันนี้ของปีนี้อู้มันก็จะไล่ปีไปเรื่อยๆ ถูกไหม มันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไล่ปีไปเรื่อยๆ นั่นแหละคือความสุขทุกคน มันมันเป็นความสุขจ้ะ เพราะงั้นน่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาส เดี๋ยวมีจังหวะชมก็จะถ่ายทอดสดเนี่ย ก็ทุกคนก็จะเห็นว่าชมก็จะถ่ายทอดสดแล้วก็พูดไปเรื่อยๆ อ่า เพราะว่าหนึ่งละไม่ เราก็ไม่รู้เนาะวันข้างหน้ามันเราอาจจะไม่ได้เราเราอาจจะไม่ได้มีไม่ได้มีกำลังในการที่ว่าจะมานั่งไลฟ์สด อ่า ไปได้ถึงถึงเมื่อไหร่ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะมีความสุขมากเวลาเราย้อนกลับมาดูตัวเอง อ่า ย้อนกลับมามองว่าคลิปที่เราถ่ายทำแล้วก็นั่งหัวเราะตัวเองจ้ะเพราะว่าชมเคยพูดแล้วเนาะชมไม่ใช่คนตลก อ่า แต่ว่าพอเวลาเห็นตัวเองทำหน้าทำตาแบบ คือคือเวลาเราใช้เสียงแล้วมันก็จะแบบมันก็จะขำจ้ะเออมันเพราะว่าชมไม่ใช่คนตลกเนาะไม่ใช่คนตลก พอเรามาถ่ายแล้วเราก็ขำนั่งขำตัวเองเออเราก็ทำไปได้เนาะ <laughs> <laughs> นั่นแหละมันเป็นความสุขเด้อทุกคน อ่า มัน มันเป็นความสุขเรื่องยอดวิวเรื่องอย่างอื่นเนี่ย เรื่องรายได้อย่างอื่นนี่ ชมก็ถือว่าเป็นเรื่องรองจ้ะ เรื่องหลักคือความสุขในการนำเสนอ ส่วนคนอื่นจะมาชอบในแบบของเราบ้าง เราก็ดีใจจ้ะ แล้วเพื่อน คือมีมีเพื่อนมีเพื่อนมีเพื่อนวันวันนั้นเพื่อนบอกว่า อ่า เพื่อนบอกว่า อ่ะตลกหรือไม่ตลก แต่ เวลาเวลาเข้ามาในไลฟ์แล้วเห็นชมแล้วหัวเราะทุกที เราก็มีความสุขแล้วจ้ะ เท่านี้เท่านี้เลยไม่ถือว่าประสบความสำเร็จ ส่วนเรื่องยอดวิวเรื่องโน่นนี่นั่นนี่ เป็นเรื่องรอง อ่า เป็นเรื่องรอง เราได้มาเท่าไหร่เราก็เต็มที่อ่ะ เต็มที่กับการลงมือทำกับการถ่ายทำนั่นแหละ จบแล้ว ส่วนถ้าได้มากเราก็ดีใจ เอ่อ เรื่องรายได้ได้มากเราก็ดีใจ แต่ถ้าได้น้อยก็ไม่เป็นไร เราก็สะสมไปเรื่อยๆ เออ ประมาณนั้น ไป ทีนี้เพื่อนๆ เครื่องน่าใจนี่แหละ คงจะต้องพักเครื่องก่อน เพราะว่าบางทีถ้าชมทำงานเนี่ย ตี เดี๋ยวดูซิว่าตีสองสักประมาณสักตีสองเนี่ย ถ้า ถ้าพอถ่ายทอดสดได้ชมอาจจะไปถ่ายทอดสดอีกทีนึงช่วงตีสอง ตอนนี้ขอพักเครื่องก่อน อ่า เพราะว่าใช้เครื่องเก่าในการถ่ายทอดสดจะไม่ได้ใช้เครื่องใหม่ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ ขอบคุณทุกการกดเลิฟกดไลค์ แล้วก็ อ่า บางคนอาจจะมาแล้วอาจจะไม่ได้ลงมาทักทาย ก็ต้องขอบคุณมากๆ เอาเป็นว่าวันนี้นี่ก็คงต้อง อ้าว <laughs> สวัสดีจากครูเกียงศักดิ์ ขอบคุณมากๆจากครูเกียงศักดิ์ยังไม่นอนบ่ อุ้ยชมชมไม่ตั้งแต่วันที่เจอที่เจอในไลฟ์สดวันนั้นชมไม่ได้ไม่ได้นี่เลย ไม่ชมไม่ได้ไลฟ์สดด้วย อ่าชมไม่ได้ไลฟ์สดด้วย พักสายตาอยู่ประมาณสักสองอาทิตย์จ้ะ อ่าขอบคุณมากๆจากครูเกียงศักดิ์ที่มาส่งแรงใจจ้ะขอบคุณมากๆบ๊ายบายจ้า อ่าหลับฝันดีนะทุกคนหลับฝันดีจ้ะอ้าวอ๋ออ่าผิดเครื่อง